วันนี้เราจะมาทำการ pick a card ในหัวข้อโชคลาภการเสี่ยง ว่าเลขนั้นมาจากสิ่งไหนอย่างไรนะครับ โดยไพ่จะมีทั้งหมดหกใบนะครับ ให้เราเลือกไว้ในใจหนึ่งอันนะครับ แล้วพร้อมรับคำทำนายต่อไปนี้เลยครับผม ใบที่หนึ่ง โชคลาภนั้นมาจากคนที่อายุน้อยกว่านะครับ หรือเป็นลูกเป็นหลานออกตามอายุ หรือให้เด็กช่วยจับสลากจับเลขอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครจับได้ใบที่สองนั้นบอกเลยว่าให้แรนดอมนะครับ ให้เหมือนตัวเราเนี่ยไปหยิบโดยที่ไม่ต้องมองเลขเลย ก็คือเสี่ยงเอาไปเลยนะครับ หน้าแผงหรือจับฉลากเลขอะไรก็ซื้ออันนั้นเลยครับ ใครที่เลือกใบที่สามเลขมักจะออกทะเบียนยานพาหนะรถยนต์มอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่จับได้ใบที่สี่มักจะเกี่ยวข้องกับตัวเอง เช่นอายุตัวเราพศ วันที่เกิด หรือเลขอะไรที่มีความสัมพันธ์กับเราประมาณนี้ครับ ส่วนใบที่ห้ามักจะตกเป็นของคู่รักเช่นแฟนเรา คุณพ่อคุณแม่คนที่รักเราอายุของท่านพศของท่าน มักจะวนเวียนอยู่แบบนี้ครับ ส่วนใบที่หกใบสุดท้ายมักจะเป็นคนที่อายุมากกว่า เจ้านายเราพ่อเราแม่เราคนที่อายุเยอะกว่าเป็นผู้ปกครองเรานะครับผมให้ท่านเหมือนช่วยจับฉลากหรือเลขของท่านจะเกี่ยวพันปู่ย่าตายายอะไรประมาณนี้ ก็ลองไปเสี่ยงกันดูครับ ขอให้ทุกท่านมีโชค และก็สมหวังทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ